เมื่อสาวซึมเศร้าได้มาเจอกับหนุ่มหล่อนักท่องเที่ยวชาวอเมริกา ความรักเลยได้ก่อเกิดจากงานปาร์ตี้ลามปามไปยังบนเรือของฝั่งผู้ชาย ความรู้สึกตื่นตัวร้อนรุ่นในวัยเจริญพันธุ์ก็ได้บังเกิด ไฟร่านก็ลุกลามบานปลาย จนไม่ทันระวังว่าความหล่อที่อยู่เบื้องหน้า นั่นแฝงไปด้วยพิษร้าย สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Into the Deep 3 สั้นวีดหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ 55 บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @bowchi5 เปิดเรื่องราวมาที่ใจกลางทะเล ที่เจสในวัยสาวกำลังแหวกว่ายเพื่อเอาตัวรอดจากคลื่นทะเลที่แสนเชี่ยวกราด เสียงของแม่ดังกึกก้องอยู่ในหูพรรณนาถึงความรักที่มีต่อลูกสาว จนกระทั่งเจสตื่นขึ้นมาจากความฝัน ในยามเช้าที่แสนสดใสณบ้านของเธอที่ทะเลอังกฤษตื่นมาก็ล้างหน้าล้างตา อาบเนื้ออาบตัว เปิดเผยรอยสักที่สะกดทุกสายตาที่ได้จ้องมอง เรือนร่างที่กำลังบานสะพรั่งในวัย 22 ปี ก่อนจะแต่งเนื้อแต่งตัวไปเคาะประตูเรียกพ่อ ถามว่าเช้านี้จะกินอะไรดี แต่ก็เห็นว่าพ่อกำลังกกเมียใหม่อยู่ ดูเหมือนว่าพ่อจะหิวอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าว เห็นได้ชัดว่าเจสนั้นเซ็งมากแค่ไหน เลยกินข้าวคนเดียวอย่างเปลี่ยวเหงา ล้างจานด้วยความเซ็ง เบื่อพ่อที่ลืมแม่ได้ลง เก็บโต๊ะอาหารที่พ่อดื่มค้างจากเมื่อคืน เห็นได้ชัดว่าเจสนั้นยังไม่เคยลืมผู้เป็นแม่ แล้วใหญ่พ่อถึงลืมแม่ได้ลง เธอยังคงสวมใส่จี้ห้อยคอ ที่แม่ทิ้งเอาไว้ต่างหน้ากลับคืนห้องก็เปิดเพลง เพราะว่าไม่อยากได้ยินเสียงในห้องของพ่อ จนพ่อเดินมาหาเลยขอให้เบาเพลงหน่อย มีเรื่องต้องคุยกัน เปิดเพลงดังตั้งแต่เช้าเลยนะ พ่อคิดว่าพรุ่งนี้พ่อน่าจะไม่ว่าง ลูกไปคนเดียวได้ไหม ซึ่งนั่นทำให้เจสไม่พอใจ เป็นไปได้ยังไง เราไปหาแม่ทุกปี ในวันครบรอบที่แม่จากไป แต่พอมียายนั่นเข้ามาในชีวิต พ่อก็เปลี่ยนไป พ่อก็ตอบว่ามันไม่เกี่ยวกับอลิสแฟนใหม่ของพ่อ แต่พ่อคิดว่าแม่ก็อยากให้เราไปต่อ ถึงเวลาที่เราต้อง move on ซึ่งเจสก็ตอบว่าไม่ หนูมีแม่เพียงคนเดียว และไม่ต้องการมีเพิ่ม อย่ามาพูดกับหนูว่าแม่ต้องการอะไร พ่อไม่มีสิทธิ์คิดแทนแม่ ด้วยความเซ็งที่หงุดหงิดแต่เช้า เธอเลยรีบออกจากบ้านไปที่ร้านของเพื่อน ซึ่งเธอก็ทำงานอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ปั่นจักรยานลัดเลาะตามชายหาดจนมาถึงร้านค้าที่ว่า ร้านขายของชำเล็กๆริมชายหาดที่มีเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่เพื่อรอรับลูกค้าในช่วง high season เอมี่เลยขอให้เธอเป็นนางแบบให้หน่อยลองชุดที่เพิ่งสั่งมาใหม่มันออกดูจะเชยนะเอมี่เลยแอบถ่ายรูปและกำลังจะโพสต์เจสบอกว่าอย่าโพสต์อย่าโพสต์เลยเธอพยายามไปแย่งโทรศัพท์จากเพื่อนทำให้ทั้งสองนั้นหกล้มเกิดภาพที่น่าหัวเราะขบขันกันน่าดูเจสกำลังจะถอดเสื้อแต่แล้วในตอนนั้นเองกลับมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งได้มาส่องดูด้านในจนเหลือบมองเห็นเสื้อในของเจสเจสก็คิดว่าต้องรีบไปแก้ต่างเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดซึ่งพ่อหนุ่มคนนั้นก็รูปงามน่าดูเอมมี่เลยทิ้งท้ายว่าล่ามาให้ได้ล่ะเพราะนี่มันเป็นช่วงล่านักท่องเที่ยวเธอก็ไปถามว่าต้องการอะไรพ่อหนุ่มก็บอกว่าผมกำลังหาเสบียงลงเรือไม่รู้ว่าร้านคุณมีขายไหมเธอก็ตอบว่าเราขายเสื้อผ้ากับสมุนไพรนิดหน่อยไม่แวะเขามาดูก่อนล่ะฉันว่าเสื้อแมวช่างฝันน่าจะมัดใจคุณได้เธออ่อยอย่างเห็นได้ชัดซึ่งพ่อหนุ่มก็กล่าวขอโทษที่แอบไปส่องทั้งที่ป้ายเขียนว่าปิดอยู่ผมไม่ได้ตั้งใจจะเห็นคุณแบบนั้นเธอก็ตอบว่าไม่ต้องคิดมากไม่เป็นไรอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีเรียสและเจสก็ได้ถามว่าพ่อหนุ่มนักท่องเที่ยวคุณอยากจะไปปาร์ตี้ด้วยกันหรือเปล่าปาร์ตี้เล็กๆริมชายหาดพวกเราจะจัดกันในค่ำคืนนี้แค่ไปนั่งดื่มรอบกองไฟฟังเพลงพ่อหนุ่มก็ตอบว่าโอเคได้อยู่แล้วและแนะนำตัวว่าผมเบนตกลงเจอกันคืนนี้3 ทุ่มและเจสก็กลับมาด้วยรอยยิ้มซึ่งเอมมี่ก็รอฉลองชัยยกเบกให้เธอถือว่าเป็น morning drink เริ่มต้นวันใหม่ได้ดีโดยการอ่อยผู้ชายตกดึกก็แต่งแซบไปริมชายหาดเพื่อรอคอยเจอเบนซึ่งณที่นั่นวัยรุ่นมากมายก็มารวมตัวกันส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่แน่นอนว่าต้องมีแฟนของเอมมี่อยู่แล้วเจสก็ได้แต่เฝ้ามองด้วยความอิจฉาอยากมีกับเขาบ้างจังระหว่างที่เริงร่าบรรยากาศคอเคลียเพลงก็ได้เกลี้ยกล่อมก็มีผู้ชายมาเกี้ยวพาราสีซึ่งนั่นคือทอมคนคุยเก่าที่พยายามตามถือเธอซึ่งเจสก็ไม่อยากยุ่งด้วยแต่พ่อทอมก็เซาซีตอนนั้นเองข้อความของพ่อก็ได้เด้งมากล่าวขอโทษแล้วพ่อจะไปด้วยในวันพรุ่งนี้นะทำให้เธออารมณ์ดีจนยอมลุกไปเต้นกับพ่อทอมทอมก็มือปลาหมึกพยายามจะจับต้องเธอซึ่งเธอก็บ่ายเบี่ยงและเดินหนีตอนนั้นเองพ่อหนุ่มเบนก็มาพอดีเมื่อพ่อหนุ่มเบนเห็นว่าเจสกำลังปฏิเสธผู้ชายอยู่เลยเข้าไปปกป้องทอมเลยฟาดหน้าชาวต่างถิ่นจนเกิดมวยขึ้นมาโชคดีที่เอมมี่และแฟนเข้ามาห้ามปรามได้ทันช็อตเนี้ยพ่อเบนดูหล่อมากเข้ามาปกป้องเธอด้วยซึ่งสุดท้ายก็เป็นเธอที่ต้องทำแผลให้กับเบนซึ่งเธอก็กล่าวขอบคุณด้วย 45 ดีกรีระหว่างนั้นดูเหมือนว่าวัยรุ่นแถวนี้จะไม่ค่อยต้อนรับชาวต่างถิ่นเบนเลยชวนเธอไปเดินเล่นกันที่อื่นจนมาถึงท่าเรือแอลกอฮอล์หลั่งไหลร่างกายสู้ซ่าเดินโซซัดโซเซจนมาเจอเรือที่แสนหรูหราของเบนเบนก็ไม่รีรอที่จะเชื้อเชิญเธอเข้าไปชมด้านใน ซึ่งเรือมันน่าว้าวมากเพียบพร้อมทั้งห้องนั่งเล่นห้องพักและก็ห้องนอนเรือลำนี้เปรียบเสมือนบ้านเล็กๆของเบนที่มีรูปภาพกับบุคคลมากหลายที่เบนได้เก็บเกี่ยวระหว่างเดินทางเจสก็ถามกับเบนว่าเราจะนั่งโม้กันหรือว่าจะเสิร์ฟเครื่องดื่มล่ะซึ่งเบนก็ไม่รีรอรีบไปชงให้เอาแบบหวานๆเลยชุ่มคอดื่มไปก็โม้ไปซึ่งตรงนี้เป็นส่วนของวิทยุมีเอาไว้ดูเรดาร์กับติดต่อสื่อสารส่วนนี้บนนาฬิกาข้อมือเบนมันคือระบบติดตามเรือบอกให้รู้ว่าเรืออยู่ไหนและกำลังแล่นไปในทิศทางใดมันเป็นอุปกรณ์ทั่วไปที่ควรมีสำหรับการออกเรือซึ่งเจสก็มีท่าทีย่ำแย่เบนเลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเธอก็ตอบว่าน่าจะเมาคลื่นละมังเบนเลยไปหยิบยามาให้เพื่อหวังว่าเธอจะอาการดีขึ้นทั้งสองได้โม้กันต่อเจสถามกับเบนว่าคิดยังไงกับเมืองเล็กๆของเราเบนก็ตอบว่าดีนะแล้วคุณล่ะเกิดและโตที่นี่หรอเจสก็ตอบว่าใช่แต่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไปจากที่นี่เบนก็ถามว่าอะไรรั้งคุณเอาไว้เธอก็ตอบว่าฉันอยู่กับพ่อแค่2คนเบนก็กล่าวขอโทษที่ต้องถามแต่อยากรู้จริงว่าแม่คุณไปไหนหย่าร้างกันหรอเจสตอบว่าเปล่าเธอเพิ่งจากไปไม่นานมานี้เองเบนก็พยักหน้าและกล่าวเสียใจด้วยซึ่งผมก็เหมือนกันแต่ของผมนั้นเป็นพ่อที่จากไปโดยโรคมะเร็งผมไม่ได้บอกไปเพราะต้องการความน่าสงสารนะผมแค่อยากบอกคุณว่าผมเข้าใจว่าการสูญเสียครอบครัวมันเป็นยังไงซึ่งนั่นก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เบนออกห่างจากบ้านมานาน2 ปีมาเป็นนักท่องเที่ยวล่องนาวาด้วยเรือคู่ใจเบนได้เล่าว่าหลังจากสูญเสียพ่อไปกลับเป็นเขาที่ต้องรับผิดชอบแม่และเขาก็เพิ่งรู้ตัวในภายหลังว่าเริ่มรับผิดชอบแม่ไม่ไหวเขาเลยตัดสินใจซื้อเรือลำนี้และไม่กลับเข้าบ้านอีกเลยบรรยากาศมันเริ่มมาคู่แปลกๆเบนเลยกล่าวว่าคืนนี้ท้องฟ้าสวยนะไปหมดดาดฟ้ากันดีกว่าไปนั่งชมจันทร์จิบเครื่องดื่มเบาๆเมื่ออ่อนแรงและหลับไปความฝันในวันเดิมก็ได้มาเยือนที่เจสนั้นจะได้ยินเสียงเรียกร้องของแม่ภายใต้น้ำทะเลก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นในห้องนอนใต้ท้องเรือไม่รู้ว่าเมื่อคืนมันหยุดกันมากแค่ไหนเพราะจู่ๆภาพมันก็ตัดไปเมื่อเธอขึ้นมาบนดาดฟ้าก็ต้องเซอร์ไพรส์เพราะเบนได้พาเธอออกทะเลซึ่งนั่นก็ทำให้เธอกลัวและหวั่นใจมากๆเลยเพราะเธอไม่ได้ออกทะเลมานานมากหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ยังติดค้างอยู่ในความฝันเมื่อเบนรับรู้ว่าเจสนั้นหวั่นใจมากแค่ไหนเขาก็กล่าวขอโทษผมเห็นว่าคุณยังไม่ตื่นเลยคิดว่ามันน่าจะเซอร์ไพรส์คุณดีถ้าเราได้ออกทะเลหาที่กินมื้อเช้าก่อนจะกลับเข้าฝั่งซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลมากเลยมันโรแมนติกดีออกเมื่อเจสเข้าใจความประสงค์ดีของเบนก็กล่าวว่าขอโทษเหมือนกันที่เมื่อกี้แสดงกิริยาไม่ดีฉันแค่ตื่นเต้นไปหน่อยโดยที่เธอก็ยังไม่เล่าถึงความกลัวน้ำทะเลที่เธอยังจำฝังใจ ซึ่งเธอก็ต้องขอเวลาในการตั้งสติตอนนี้โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณจะติดต่อไปหาพ่อก็ไม่ได้เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบการจากไปของแม่เธอกับพ่อจะไปเยี่ยมแม่อยู่เสมอเลยถามกับเบนว่าใช้เวลานานไหมเบนก็ตอบว่าไม่นานหรอกผมมีที่หนึ่งที่อยากพาคุณไปรับรองเซอร์ไพรส์แน่ซึ่งเบนก็ได้เอาใจโดยการนำกาแฟมาเสิร์ฟก่อนจะชักชวนเธอมาตั้งเสากระโดงด้วยกันเดี๋ยวผมจะสอนนะระหว่างนั้นก็พูดคุยว่าคุณชอบว่ายน้ำไหมซึ่งเจสก็ตอบว่าพอว่ายได้แหละแต่ไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่การล่องนาวาในวันนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มเจสมีความสุขมากที่ได้เจอผู้ชายที่แสนประเสริฐและโรแมนติกกันมากขนาดนี้เบนได้ชักชวนเธอมาล่องนาวาด้วยกันเราจะทำงานก็ต่อเมื่อเราต้องการเงินยามว่างเราก็มีความสุขอยู่ในท้องทะเลร่อนเร่ไปตามสายน้ำคุณเป็นคนบอกเองว่าสิ่งเดียวที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้คือพ่อผมคิดว่าพ่อน่าจะดูแลตัวเองได้บางทีเราก็ควรทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังก้าวไปข้างหน้าต่อไปสร้างครอบครัวกันดีกว่าบรรยากาศช่างแสนหวานชื่นเบนได้เอากล้องโพลารอยด์มาถ่ายรูปเก็บความทรงจำก่อนที่เจสนั้นจะเอารูปไปแปะที่ใต้ท้องเรือซึ่งในกระดานอาจจะมีผู้หญิงคนอื่นอยู่บ้างแต่เจสก็รู้อยู่แก่ใจไม่ว่าเบนจะผ่านใครมาก็ตามแต่อีฉันคือคนสุดท้ายอะและตอนนั้นจู่ๆคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ก็ได้ดังซึ่งพ่อก็พยายามติดต่อเธอเอมมี่ก็ส่งข้อความมาเหมือนกันว่าพ่อโทรหาฉันไม่พักเลยให้บอกพ่อเธอว่ายังไงดีซึ่งเบนก็มา take care ว่ามีอะไรหรือเปล่าเจสก็ตอบว่าพ่อแค่พยายามติดต่อมาไม่มีอะไรหรอกเบนก็ตอบออกไปข้างนอกสิเราถึงที่หมายแล้วนี่คือเกาะลับที่มีเฉพาะไม่กี่คนที่รับรู้หาดทรายมันสวยมากอย่ารอช้าเลยเบนได้ถอดเสื้อและโดดน้ำไปและขอให้เจสซี่โดดน้ำตามมาสิไม่ต้องกลัวผมจะว่ายอยู่ข้างๆซึ่งเจสก็ไม่รีรอถอดเสื้อโดดน้ำตามผู้ไปเสี้ยววินาทีที่ร่างกายแตะต้องกับน้ำภาพในวันวานก็ได้ปรากฏแต่เมื่อมีอ้อมกอดของชายผู้เป็นที่รักก็ทำให้ความกลัวนั้นเลือนหายไปจนทั้งคู่ได้ว่ายกลับเข้าฝั่งระยะมันก็ไกลคุณเก่งมากเลยนะเบนได้กล่าวเชยชมจนเจสได้เปิดใจเล่าว่าเหตุใดเธอถึงไม่ชอบว่ายน้ำและหวาดกลัวน้ำทะเลมากเพราะว่าการจากไปของแม่เป็นเพราะอุบัติเหตุทางทะเลเธอสูญเสียแม่ไปทำให้วิตกกังวลทุกครั้งที่ต้องว่ายน้ำซึ่งเบนก็ปลอบใจว่าคุณว่ายมาตั้งไกลคุณเก่งมากแล้วเมื่อบรรยากาศมันเริ่มเศร้ามากเกินไปเบนก็ชวนเธอวิ่งเล่นทีนี้ก็ถึงเวลาโขกกะโหลกกันต่อที่โขดหินหนำซ้ำไม่พอมาต่อน้ำสองกันที่บนเรือเพลิดเพลินกันเสร็จสรรพเบนก็คิดว่าน่าจะถึงเวลากลับกันได้แล้วแต่เจสนั้นกล่าวเสียดายยังไม่อยากกลับเลยจนกระทั่งในตอนนั้นได้ยินเสียงดังตุ๊บมาจากกราบขวาซึ่งเบนก็รีบไปดูก็ต้องตกใจกับภาพที่เจอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหมดสติอยู่บนเจตสกีเมื่อนำพาขึ้นเรือเธอก็รีบขอน้ำดื่มร่างกายมีบาดแผลเบนเลยอาสาปฐมพยาบาลให้เจสก็ไปทำกาแฟ เสิร์ฟให้กับแขกที่เพิ่งมาใหม่ เธอมีชื่อว่าเล็กซี่ นัดเพื่อนว่าจะมาจอยปาร์ตี้กัน แต่เธอก็หาเรือเพื่อนไม่เจอ เธอก็เลยติดเครื่องเพื่อกลับเข้าฝั่ง แต่เจตสกีไปกระแทกอะไรไม่รู้ จนทำให้เธอหมดสติ ตื่นมาอีกทีก็เจอผู้คุณแล้ว ซึ่งตอนที่เล็กซี่กำลังพูดอยู่ เจสก็เฝ้ามองเรือนร่างของเธอ เห็นว่าเซ็กซี่ดี แถมยังมีรอยสักอยู่ที่ข้อมือ ซึ่งเบนก็คิดว่าไหนๆก็มีแขกที่ชวนงานปาร์ตี้ เราควรเสิร์ฟอะไรให้เขาดื่ม แต่เจสคิดว่าเราต้องกลับเข้าฝั่งได้แล้วมั้ง เล็กซี่น่าจะต้องไปหาหมอ เบนก็กล่าวว่าแก้วเดียวไม่ตายหรอก ถือว่าเป็น welcome drink เบนก็คิดว่าเล็กซี่ควรไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดสักหน่อย เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อยืดวางเอาไว้ในห้องนอน และอาสาจะทำอะไรให้เธอกิน เพื่อให้ท้องจะได้ไม่ว่าง ซึ่งตอนนั้นเจสก็เฝ้ามองเบน ไม่อยากเชื่อว่าผู้ชายที่เธอได้จะเป็นสุภาพบุรุษมากขนาดนี้ ดูแล take care คนได้ดีจริง ๆ ไม่นานหลังจากที่เล็กซี่ออกมาจากห้องน้ำเธอดูเหมือนว่าจะลืมปิดประตูห้องนอนทำให้เบนได้เห็นเรือนร่างของเธอ ซึ่งเล็กซี่ก็ไม่ได้มีท่าทีเขินอาย โชคยังดีที่เจสไม่เห็นเข้า เพราะโซฟาที่เธอนั่งอยู่ มันเป็นมุมอับพอดี ไม่นานเล็กซี่ได้แอบมาอ่านบันทึกการเดินเรือของเบน ก่อนที่เจสจะตามเธอออกไปกินข้าว ซึ่งเล็กซี่ก็ตอบว่าเบนน่าอัศจรรย์ใจดีเนาะแฟนคุณถือว่าไม่ธรรมดาเลย มีเรื่องราวให้อ่านไม่เบื่อ ก่อนที่สาวๆจะไปนั่งชิลดื่มกันต่อ เล็กซี่ได้ถามกับเจสว่าได้คบหาดูใจกับเบนนานแค่ไหนแล้วล่ะ ซึ่งเจสก็เขิน บอกว่าเมื่อวานเอง เล็กซี่ก็อึ้งเลยคิดในใจยายนี่มากับผู้ชาย ทั้งที่เพิ่งเจอกันเมื่อวาน เลยถามต่อว่าอายุเท่าไหร่ เจสก็บอกว่า 22 ซึ่งเล็กซี่ก็พอเข้าใจว่ายายหนูน้อยนี่น่าจะอ่อนต่อวัย ก่อนที่เบนจะมาบอกข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวร้ายก็คือเครื่องยนต์มันดับ ส่วนข่าวดีเรายังมีเครื่องดื่มอีกเพียบ นั่นทำให้เจสตกใจมาก เพราะว่าเธอต้องรีบกลับไปหาพ่อ เบนก็บอกไม่ต้องกังวล เรายังมีใบเรือ แค่ต้องรอลม ไปถึงช้าหน่อย แต่ถึงแน่ เล็กซี่ก็ถามว่ามีปัญหาอะไรกับเครื่องยนต์ แบงก์ก็ตอบ ผมคิดว่ามันร้อนมากเกินไป มันน่าจะไหม้เล็กซี่ก็เสนอว่าทำไมเบนไม่แจ้งหน่วยงานยามชายฝั่งให้มาช่วยล่ะ เบนก็ตอบว่าวิทยุก็พังเหมือนกัน เจสยิ่งเป็นกังวล ไม่มีใครติดต่อเราได้ แต่เบนกลับยิ้มออกมา เจ๋งดีไหมล่ะ ไม่มีใครติดต่อเราได้จริง ๆ บ่อยมากแค่ไหนล่ะ ตอนนี้เหลือแค่พวกเราจะทำอะไรก็ได้ เล็กซี่ก็ตอบว่าใช่ อย่าไปเครียด เครียดไปก็เท่านั้น เรามาสนุกกับมันดีกว่า เบนก็ตอบว่าใช่ ชอบความคิดเล็กซี่มากเลย เลยกางใบเรือชนแก้ว ดื่มไม่พักเลย พอคิดว่าอีกไม่นาน ลมก็พัดพวกเขาเข้าฝั่งเอง จนกระทั่งฟ้ามืดดึกดื่นก็ยังดื่มกันไม่พัก เล็กซี่เลยล้อมวงเล่าเรื่องราวของพวกคุณกันหน่อย ซึ่งเบนก็กล่าวว่าเราทั้งคู่สัญญาปลงใจว่าจะออกล่องนาวาด้วยกัน เพราะเราเป็นสมาชิกชมรม พ่อแม่ตาย เจสนั้นแม่ตาย เพราะอุบัติเหตุ ส่วนเบนพ่อตายเพราะโรคหัวใจ เบนได้กล่าว เจสก็ทวงถาม เมื่อวานคุณบอกว่าเป็นเพราะโรคมะเร็งไม่ใช่หรอ เบนก็เล่าต่อว่าหัวใจวาย เพราะอาการแทรกซ้อนจากโรคมะเร็ง เมื่อบรรยากาศมาดูเครียดมากเกินไป เล็กซี่เลยชวนพวกเขาเล่นเกมเบนก็ตอบว่าได้ผมชอบเล่นเกมซึ่งเกมนี้มีชื่อว่าโยนจิบแก้ผ้าเบนพอจะมีเหรียญอยู่ไหมเล็กซี่ได้ของ่ายๆเราจะโยนเหรียญทายหัวก้อยใครตอบผิดก็ต้องจิบไม่ก็แก้ผ้าทีละชิ้นซึ่งการโยนเหรียญครั้งแรกเบนทายผิดเขาเลยต้องถอดเสื้อต่อมาเบนก็โยนซึ่งเล็กซี่ทายผิดเลยต้องถอดเสื้อบรรยากาศมาเริ่มลื่นไหลเบนเลยขอว่าอยากเปลี่ยนกฎกันหน่อยนอกจากแก้ผ้าดื่มก็ต้องมีจูบด้วยซึ่งทุกคนก็ตกลงตามนั้นครั้งนี้เจสทายผิดเธอเลยจะลุกมาจูบเบนเบนก็ตอบว่าไม่ไม่ไม่ใช่ผมกับเธอคนนั้นมากกว่าซึ่งนั่นก็หมายถึงเล็กซี่เจสก็ตกใจเล็กน้อยเล็กซี่ก็หัวเราะขำขันทำไมล่ะฉันไม่เซ็กซี่พอหรือไงซึ่งเจสก็ยอมจูบเล็กซี่ดู enjoy กับเกมนี้มากเมื่อบรรยากาศมันเริ่มกรึมเบนเลยอาสาจะหยิบตัวช่วยที่ทำให้สนุกมากขึ้นเจสก็ถามว่านั่นคือยาอะไรเบนก็เลี่ยงที่จะตอบบอกแค่ว่าจะทำให้สนุกซึ่งเจสก็คิดว่าตัวเองสนุกอยู่แล้วเล็กซี่ก็พูดแทรกเอาน่าอย่าทำตัวน่าเบื่อสิเจสเลยยอมกินมันไปเบนก็กินตามโดยที่หารู้ไหมว่าเล็กซี่แอบซ่อนบางอย่างเอาไว้ใต้หมอนแล้วก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่เจสนั้นสนุกเป็นบ้าจนประคองสติไม่ไหวรู้ตัวอีกทีภาพก็ตัดไปตื่นขึ้นมาในห้องนอนใต้ท้องเรืออย่างโซซัสโซเซไม่ต่างอะไรกับเมื่อวานเลยที่แทบจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ได้จะไปล้างหน้าล้างตาแต่ก็เจอบางอย่างในห้องเครื่องแถมเบนยังนอนนิ่งสลบอยู่ข้างๆพยายามจะปลุกแต่ก็ไม่ตื่นจนกระทั่งเล็กซี่ได้โผล่เข้ามาบอกให้ปล่อยเบนซะเจสตั้งตกใจและไม่ไว้ใจใครจนเล็กซี่ได้อธิบายว่าเบนทำร้ายเธอเล็กซี่เลยต้องป้องกันตัวซึ่งเจสก็ขอเวลาตั้งสติเล็กซี่ได้เล่าว่าเธอตื่นขึ้นมาดูเครื่องยนต์แต่เบนกลับโมโหร้ายและพยายามทำร้ายเธอเธอเลยจำเป็นต้องป้องกันตัวเจสก็ถามว่ามาดูเครื่องยนต์ทำไมล่ะเล็กซี่ก็ตอบว่าเธอไม่เชื่อว่าเครื่องยนต์มันจะดับเล็กซี่พยายามอธิบายว่าเบนมันเป็นอีตัวร้ายเขาพยายามวางยาคุณนะเมื่อคุณจำอะไรได้หรือเปล่าหรือคืนก่อนหน้านี้เจสคุณแทบจะไม่รู้จักเบนเลยเจสก็สวนกลับว่าคุณก็เหมือนกันทำไมถึงไปใส่ร้ายเขาอย่างนั้นเล็กซี่เลยพยายามเกลี้ยกล่อมว่าเบนไม่ใช่คนดีและฉันก็ไม่อยากให้เขาอยู่ในห้องเครื่องอีกด้วยขอร้องเธอเจสเธอต้องช่วยฉันทั้งสองเลยลากเบนมาที่ห้องน้ำก่อนจะมัดมือพัฒนาการตามคำสั่งของเล็กซี่และเบนก็ลืมตาตื่นอย่างสลึมสลือซึ่งเจสก็ได้ถามว่าเล็กซี่บอกว่าคุณทำร้ายเธอซึ่งเบนก็พยายามอธิบายเล็กซี่ไม่รีรอรีบเอาผ้ายัดปากไม่ให้เบนได้พูดได้กล่าวซึ่งเจสก็ตกใจไม่คาดคิดว่าเล็กซี่จะรุนแรงกับเบนได้มากขนาดนี้เลยทั้งที่เมื่อคืนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆเล็กซี่เองก็มีแผล บนร่างกายอย่างเห็นได้ชัดเป็นร่องรอยที่ต่อสู้กับเบนแน่ๆแต่เรื่องนี้ใครผิดใครถูกเจสยังคงไม่ตัดสินใจและเมื่อเล็กซี่เดินออกไปเจสก็เอาผ้ายัดปากเบนออกเพื่อถามไถ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เบนก็เล่าว่าภาพสุดท้ายที่เขาจำได้คือเขากำลังซ่อมเครื่องยนต์อยู่รู้ตัวอีกทีก็โดนจับมัดแล้วเอาผ้ายัดปากอยู่ในห้องน้ำเนี่ยแต่เมื่อเล็กซี่เดินกลับมาเจสก็เอาผ้ายัดปากไว้ดังเดิมทำตัวให้เนียนเข้าไว้ซึ่งเล็กซี่ก็มาพร้อมกับรูปภาพที่เบนนั้นได้ถ่ายกับผู้หญิงมากหน้าหลายตาเล็กซี่ได้เล่าว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอขึ้นมาบนเรือลำนี้ไอ้เบนมันเป็นคนชั่วมันล่อหลอกผู้หญิงก่อนจะวางยาและทำอะไรก็ได้ที่มันอยากจะทำซึ่งเล็กซี่ก็ยอมรับว่าเธอก็เคยเป็นเหยื่อนี่คือรูปภาพของเธอซึ่งตอนนั้นผมเป็นอีกสีหนึ่งเจสมองภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แทบมองไม่ออกว่าเป็นเล็กซี่เลยเล็กซี่ที่เธอโผล่มาในครั้งนี้ก็เพื่อจะล้างแค้นและถามไถ่ว่าตอนที่เธอโดนมอมยานั้นไอ้บ้าเบนทำอะไรกับเธอบ้างเมื่อเจสได้เห็นหลักฐานรูปภาพของเล็กซี่เธอก็เดินมาถามกับเบนว่าจริงหรือเปล่าที่เล็กซี่เล่าเบนก็ปฏิเสธหัวชนฝาจะไปจริงได้ยังไงล่ะเจสก็ถามกับเบนแล้วถ้าไม่จริงเธอจะตามมาล้างแค้นทำไมเบนก็คิดว่าใครมันจะไปรู้เล่ายายนั่นอาจจะบ้าก็ได้หรือมีใครบางคนไปปั่นหัวเธอบ้าเอ้ยแกเชื่อให้ผมก่อนได้ไหมเล็กซี่อาจจะเป็นอีโรคจิตที่ชอบทำร้ายคนก็ได้ดูสภาพผมอยู่ตอนนี้สิขอร้องเธอเจสไว้ใจผมเถอะนาคนในรูปนั่นไม่ใช่เธอด้วยซ้ำสีผมก็คนละสีกันแล้วนี่จะบอกอะไรให้ฟังมันมีกล่องฉุกเฉินอยู่ที่ cockpit ทางกราบขวาในนั้นจะมีปืนยิงพลุอยู่เราใช้มันส่งสัญญาณและขอความช่วยเหลือได้ไปหยิบมันมาให้ผมซึ่งเจสก็ยังลังเลเบนเลยขออีกอย่างว่าช่วยถอดนาฬิกาให้ผมหน่อยเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนและเมื่อเบนดูก็คิดว่ามันทะแมงทะแมงแล้วล่ะเพราะเรือกำลังไปคนละทิศกับชายฝั่งเล็กซี่พาเราไปผิดทางแล้วเธอไม่ได้พาเรากลับบ้านเจสแกมัดให้ผมเชื่อผมไว้ใจผมแล้วผมจะพาคุณไปส่งที่บ้านเองไม่นานเล็กซี่ก็กลับเข้ามาซึ่งเล็กซี่ก็ถามเจสว่าอีเบนมันเล่าอะไรให้ฟังบ้างมันเชื่อไม่ได้หรอกซึ่งเจสก็ไหลตามน้ำใช่แล้วหมอนี่มันตอแหลเจสเองก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกข้างเพราะทั้งสองคนก็ต่างมีเหตุผลที่น่าจะฟังขึ้นเมื่อเจสถามว่าอีกไกลแค่ไหนจะเข้าฝั่งเล็กซี่ก็ตอบว่าอีกสัก 2-3 ชั่วโมงเจสขอตัวไปดื่มน้ำก่อนแต่เมื่อทพ้นสายตาจากคนอื่นเธอก็คลำหาของที่น่าจะป้องกันตัวได้ทิ้งให้เบนกับเล็กซี่อยู่กันเพียงลำพังซึ่งเล็กซี่มาพร้อมแรงแขนจับเบนล็อกคอแล้วเอายายัดปากให้มันรู้ซะบ้างเวลาคุณมอมยาใครอาการมันเป็นยังไงโดนเองจะได้รู้สึกเม็ดเดียวไม่พอมันต้อง3และเมื่อเธอจัดการสำเร็จก็ออกมาดื่มน้ำกับเจสเพราะเธอเองก็เหนื่อยเหมือนกันระหว่างที่เล็กซี่เผลอขวดแก้วในมือเจสก็ได้สำแดงฤทธิ์เดชฟาดหัวเล็กซี่แค่เปรี้ยงเดียวก็ทำให้เธอหมดสติแต่เจสก็ยังไม่มาช่วยเบนเพราะเธอนั่งคิดดูก่ นว่าจะเชื่อใครดีถ้าปล่อยเบนหรือเบนเป็นตัวอันตรายเธอก็จะไม่ปลอดภัยเจสเป็นกังวลคิดอะไรไม่ออกแต่สุดท้ายก็โดนวาจาเกลี้ยกล่อมจากพ่อหนุ่มรูปงามหลอกล่อให้ปลดเชือกซึ่งเบนก็โซซัดโซเซจากฤทธิ์ยาที่โดนกรอกปากถึง3 เม็ดเมื่อเบนลุกขึ้นมาได้สิ่งแรกที่เขาทำคือหาเชือกมามัดเล็กซี่เมื่อเจสถามว่าจะทำอะไรกับเธอเบนก็ตอบว่าเพื่อความปลอดภัยไม่อยากให้เธอลุกมาทำร้ายเราอีกซึ่งเบนก็ขอให้เจสไปกางใบเรือได้ไหมเหมือนที่ผมสอนคุณเมื่อวานเราจะได้กลับฝั่งกันไวๆเจสก็ตอบตกลงแต่รู้ตัวอีกทีกลับไม่เจอเล็กซี่ที่ใต้ท้องเรือนั่นก็เพราะว่าเบนกำลังจะพาเล็กซี่โยนทิ้งน้ำไปซึ่งเจสก็ถามว่าทำอย่างนั้นทำไมเบนก็ตอบว่ามันเป็นความผิดคุณคุณฟาดเธอแรงเกินไปตอนนี้เล็กซี่ไม่หายใจแล้วที่ผมทำอย่างเงี้ยเพราะไม่อยากให้คุณรู้สึกผิดว่าได้ลงมือสังหารคนไปตั้งหนึ่งคนแถมยังช่วยทำลายหลักฐานให้ด้วยถ้าคุณถามผมจะบอกแค่ว่าเล็กซี่ได้หนีไปแล้วเบนกำลังเกลี้ยกล่อมให้เจสเข้าใจว่าเหตุใดเขาถึงต้องปล่อยเล็กซี่ลงน้ำโธ่ที่รักผมไม่อยากให้ชีวิตคุณพังเพราะเหตุนี้ทำเป็นไม่เห็นและเราต่างคิดว่าเล็กซี่หนีไปเองจะดีกว่าไหมเข้าใจนะและเมื่อเบนยกตัวเล็กซี่เธอก็ดิ้นจนหลุดมือก่อนจะคว้าไม้พายฟาดหัวเบนเห็นได้ชัดว่าเล็กซี่ยังมีลมหายใจเมื่อกี้เบนมันโกหก 100% โกหกทุกคำพูดและประโยคแต่เล็กซี่ก็หันมาหาเจสนี่แกตีหัวฉันหรอทั้งสองกำลังทะเลาะกันเจสก็อธิบายว่าทำไมเธอต้องตีเพราะเธอยังไม่ไว้ใจเล็กซี่ไงล่ะแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะว่าอีเบนมันจอมโกหกมันเชื่อใจไม่ได้แต่เล็กซี่ก็ไม่ฟังจนเจสต้องวิ่งหนีลงมาที่ใต้ท้องเรือซ่อนตัวอยู่ใต้โซฟาซึ่งบังเอิญที่เล็กซี่มองไม่เห็นเมื่อเล็กซี่หันหลังให้เจสก็โผล่ขึ้นมาจากใต้โซฟามาบนดาดฟ้าเรือก่อนจะโดนเล็กซี่ตีด้วยพายและตกลงไปในน้ำเล็กซี่มองดูแล้วไม่เห็นว่าเจสจะโผล่ขึ้นมาก็คิดว่าน่าจะจากไปด้วยดีเธอเลยถอดสมอเรือซึ่งเจสเมื่อดำดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลความทรงจำอันเจ็บปวดก็ได้หวนกลับมาแต่เธอก็พยายามตั้งสติในขณะที่เสียงของแม่ดังกึกก้องแหวกว่ายขึ้นมาคว้าเชือกจนได้ซึ่งนั่นเป็นเชือกของเจสสกีเธอขึ้นมาจากน้ำอย่างกระอักกระอ่วนเกือบจะหมดลมหายใจแต่เจสก็โมโหและโกรธเคืองเพราะต่างโดนหลอกจากเบนและเล็กซี่ไม่รู้จะเชื่อใจใครตัดภาพมาที่บนเรือเล็กซี่กำลังจัดแจงราดน้ำมันใส่เรือลำนี้ก่อนที่เบนจะลืมตาตื่นอย่างอ่อนเพลียและขอกินน้ำเล็กซี่ก็พร้อมเสิร์ฟโดยการราดน้ำใส่และเบนก็ถามถึงว่าเจสอยู่ไหนเล็กซี่ถึงกับพูดไม่ถูกเบนก็พอเข้าใจวันนี้คุณฆ่าเธอไปแล้วหรอเล็กซี่ก็เบะปากใส่บอกว่ามันก็เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุฉันฟาดเธอแค่สะกิดแต่เรือมันโคลงเคลงทำให้เธอตกน้ำไปเมื่อเบนถามว่าเธอต้องการอะไร เล็กซี่ก็หยิบซิปโป้ขึ้นมาพร้อมชี้ไปที่ถังน้ำมันที่ราดไว้ทั่วบริเวณแล้วเล็กซี่ได้กล่าวว่าเราต่างรู้ว่าฉันไม่ได้ขึ้นเรือลำนี้เป็นครั้งแรกฉันอยากรู้ว่าตอนที่ฉันโดนวางยาแกทำอะไรลงไปบ้างตัดภาพมาที่เจสที่ตอนนี้ตั้งสติได้รวบผมและฮึดแรงสู้สตาร์ทเครื่องและมุ่งหน้าไปยังทิศทางหนึ่งในส่วนของเบนก็ไม่ยอมปริปากว่าเขาได้ทำอะไรลงไปบ้างฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอคือใครเราเคยเจอกันหรือเปล่าใหญ่ฆาตกรที่ฆ่าเจสเล็กซี่ก็โมโหบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุไงล่ะวะในระหว่างที่ทั้งสองกำลังปะทะฝีปากเจสสกีของเจสก็ได้มาถึงและเลาะปีนขึ้นมาย่องอย่างเบาๆไปที่กล่องฉุกเฉินที่ cockpit กลับขวาซึ่งในนั้นมันก็มีปืนพลุไฟอย่างที่ว่าแต่ยังมีอีกอย่างที่เบนลืมนึกถึงนั่นคือรูปผู้หญิงที่นอนเอนกายอยู่บนเตียงใต้ท้องเรือซึ่งรูปเหล่านั้นก็ทำให้เธอมีน้ำตาและเพิ่งเข้าใจว่าความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บปวดอยู่อย่างนี้เธอเลยคว้าปืนและค่อยๆลงมาใต้ท้องเรืออย่างย่องเบาและเมื่อเห็นว่าเล็กซี่กับเบนกำลังถกเถียงกันอยู่ซึ่งเล็กซี่ก็ได้ตบหน้าของเบนก่อนจะเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือเพราะว่าต้องไปทอดสมอเสียก่อนเดี๋ยวเรือจะไหลไปตามกระแสน้ำจนไม่รู้ทิศทางเมื่อเล็กซี่ทอดสมอเธอก็เอาวิทยุสื่อสารยั้งคิดยั้งทำว่าควรทำยังไงกับเจ้าวิทยุนี้ดีก่อนที่เจสจะโผล่ออกมาต่อหน้าเบนซึ่งเบนก็ขอร้องว่าปลดเชือกให้ผมทีใหญ่นั่นมันจงใจจะฆ่าคุณเลยนะแสดงว่าคุณไว้ใจผมได้แต่เมื่อเจสได้เอารูปออกมาจากกระเป๋าผู้หญิงที่นอนเปลือยกายอยู่บนเตียงนั่นคือเล็กซี่สังเกตรอยสักบนข้อมือไอ้เบนมึงไม่เคยจริงใจกับใครสักคนแค่ล่อผู้หญิงไปเรื่อยกูก็น่าจะเป็นเหยื่อหนึ่งในนั้นที่มึงหลอกมาเอาไม่ได้คิดจริงจังมึงเล่นอะไรก็ได้แต่อย่ามาเล่นกับความรู้สึกคนโดยเฉพาะหัวใจของผู้หญิงแกวางยาฉันไม่นานเล็กซี่ก็ลงมาประจันหน้ากับเจสที่มีปืนเล็กซี่พยายามอธิบายว่าคุณยังไม่ตายฉันโล่งใจมากฉันไม่ได้มีเจตนามาทำร้ายคุณในแผนของฉันฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณอยู่บนเรือเล็กซี่รู้ดีว่าไอ้เบนนี่มันชั่วร้ายแค่ไหนแล้วมันจะล่าผู้หญิงไปเรื่อยๆทีละคนทีละคนเว้นแต่ว่าจะมีคนมาหยุดมันซึ่งเล็กซี่ก็อาสาที่จะล้างแค้นให้กับผู้หญิงมากมายที่ไอ้เบนหน้าหม้อล่อลวงขึ้นมาบนเรือเล็กซี่พยายามอธิบายด้วยหลักการและเหตุผลแต่แล้วก็พลาดท่าไอ้เบนมันสามารถสะบัดข้อมือจนหลุดพ้นจากพันธนาการและมาล็อกคอเล็กซี่จนเธอขาดอากาศและสลบหมดสติไปเจสเองถึงแม้จะมีปืนอยู่ในมือแต่เธอก็ใจไม่กล้ามากพอที่จะลั่นไกเลยไปหลบซ่อนตัวในห้องนอนเบนเลยไม่รีรอคว้าปืนฉมวกจากใต้โซฟามาเพื่อบุกทำร้ายเธอและเมื่อไอเบนมันพังประตูมาได้เจสก็ได้ลั่นไกถึงแม้ damage อาจจะปลิดชีวิตไม่ได้แต่ก็ทำให้ไอเบนมันล้มลงจนเธอมีโอกาสวิ่งหนีออกไปจากเรือลำนี้โดยการใช้เจตสกีเมื่อเธอขับไปได้ไม่ไกลก็คิดนึกในใจ ว่าเล็กซี่จะเป็นยังไงเลยย้อนกลับไปช่วยเหลือเล็กซี่แต่ตอนนี้เรือกำลังมอดไหม้ด้วยน้ำมันที่เล็กซี่เทและปืนควันที่มีประกายไฟนั่นทำให้เสี่ยงเกินไปที่เธอนั้นจะขึ้นไปบนเรือก่อนที่ไฟจะลุกลามจนไม่คิดว่าจะมีคนเรือรอดชีวิตแต่แล้วตอนนั้นปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิดใครบางคนได้ผุดขึ้นมาจากใต้ท้องทะเลนั่นคือเล็กซี่ที่ว่ายน้ำหนีมาก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลงด้วยเรือที่มอดไหม้อยู่ใจกลางท้องทะเลกับความเลวร้ายที่ดับสูญพร้อมกับชีวิตผู้ชายเฮงซวยคนหนึ่งซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 4.6 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย